หัวเทียนเขี้ยวเดียว หลายเขี้ยว หรือไม่มีเขี้ยว มันต่างกันยังไงแบบไหนดีกว่า เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ วันนี้มาคุยเรื่องหัวเทียนให้ฟังเพราะว่าหลังๆ จริงมีข้อมูลมานานแล้ว ทั้งน้องๆเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆตามเพจทักมาว่าหัวเทียน อันนั้นดีไหมหัวเทียน อันนี้ดีไหมอันนี้หัวเทียนไม่มีเขี้ยวดีไหมหรืออันนี้หัวเทียน2เขี้ยว4เขี้ยว6เขี้ยวอะไรเงี้ยดีไหม เอาจริงผมว่าฟันธงแบบ 100% ไม่ได้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีกว่ากันครับว่า มาทราบการทำงานของหัวเทียนกันดีกว่าครับว่าหัวเทียนเนี่ยจริงแล้วการทำงานเป็นไงแล้วก็ผมคิดว่าพอฟังจบแล้ว น่าจะได้คำตอบว่า อะไรเป็นยังไง เริ่มต้นเลย ที่เอาขึ้นไว้หัวเทียนเนี่ยการทำงานมันก็ไม่มีอะไรมากครับมันเป็นการ จุดระเบิดสำหรับเครื่องยนต์เบนซินที่เราเรียกกันก็คือมันจะเป็นการ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรูปเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ผมก็จะไม่เจาะลึกมากในส่วนของการทำงานเครื่องยนต์เอาแค่ว่าเกี่ยวกับที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหัวเทียนนะครับหัวเทียนเนี่ย มันก็มีการต่อกระแสไฟมาจากคอย มาที่หัวเทียนนะฮะแล้วก็ จุดระเบิด ไปดู ว่าหัวเทียนมีอะไรบ้างดีกว่า โอเค นี่ครับเดี๋ยวไปดูหัวเทียนกัน หัวเทียนเนี่ยมันมีส่วนประกอบหลากหลายก็คือโครงสร้างหลักๆก็คือมีตัวรูปหัวเทียนหลักๆก็คือเป็นแกนนี้ฮะ เป็นแกนนี้เป็นตัวนำไฟฟ้า ไอ้พวกเปลือกไอ้นี้เป็นพวกกระเบื้องพวกเซรามิกพวกอะไรพวกนี้เป็นฉนวนหมดเลยแล้วนี่มันก็จะมี ซีล gasket ก็คือพวกซีลพวกแหวนซีลนะครับกัน กระดาษรั่วก็มีเกลียวแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น กราวทีนี้การทำงานพอไปย้อนดูรูปเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับพอเราปล่อยไฟมาเนี่ย ไฟมันก็จะวิ่งเข้าไปในแกนกลาง พอวิ่งไปแล้วเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย พื้นฐานของมันคือมันพอปล่อยไฟกระแสแรงสูงมากเนี่ย มันต้องหากราวที่พอไฟวิ่งมาปุ๊บ พอไฟที่เขี้ยวหัวเทียน มันก็จะวิ่งไปหากราวกราวก็คือตัวเขี้ยว มันวิ่งแกนนี้ฮะเขี้ยวแบบนี้ กราวก็คือตัวเขี้ยวดูรูปดีกว่า กราวก็คือมันก็จะวิ่งไปหาตรงนี้มันก็จะเกิดประกายไฟทำให้จุดระเบิดดังนั้นพอ เราปล่อยไฟเข้าไปกระแสสูงมากนะผ่านคอยตรงนี้น่าจะมี800 ถึง 1,000 โวลต์ประมาณนี้ ไฟกระแสไฟก็วิ่งวิ่งปุ๊บกระโดดไปที่เขี้ยวทีนี้มาดูพื้นฐานของเจ้า ไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับไฟฟ้าโดยทั่วไปเนี่ย คือมันอย่างนี้ไฟฟ้าโดยทั่วไปเวลาเราเคยคงเห็นข่าวฟ้าผ่าคือเวลาฝนตกหนักเราไปยืนใต้ต้นไม้ มันก็จะผ่าต้นไม้ที่สูงแล้วมาโดนเราหรือถ้าเรายืนกลางแจ้งถ้าเรายืนแบบสูงโดเดอยู่กลางลานกลางแจ้งเราจะมีโอกาสโดนผ่าเยอะโดนผ่าสูงก็คือง่ายๆไฟฟ้ามันขี้เกียจครับ กระแสไฟฟ้ามันขี้เกียจเอาแบบง่ายๆบ้านๆขี้เกียจก็คือหมายถึงว่า มันจะ วิ่งไปจุดที่สะดวกที่สุดก็คือวิ่งตามสะดวกอย่างกรณีของหัวเทียนเนี่ยไฟมันวิ่งผ่านแกนกลางนะครับแล้วก็มีเขี้ยวรับอยู่เป็นกราวคือเป็นกราวของตัวเครื่องยนต์แล้วเป็นตัวถังก็จะวิ่งแล้วก็โดดไปที่เขี้ยวดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าหัวเทียนเรามีหลายเขี้ยว4เขี้ยว5เขี้ยว6เขี้ยว กี่เขี้ยวแล้วแต่หรือว่าไม่มีเขี้ยวเลยเอาแบบมีเขี้ยวก่อนนะ เขาก็ทำเขี้ยวมาจ่อไว้4อันแต่ในความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกตอนแรกคือไฟมันจะวิ่งตามสะดวก มันเวลามันจุดระเบิดจริงๆเราปล่อยไฟผ่านแกนเนี่ยมันจะวิ่งกระโดดเขี้ยวไหนทั้ง4เขี้ยวเลยไหม มันไม่ใช่ครับมันกระโดดเขี้ยวเดียว มันไม่ได้กระโดดทั้ง4เขี้ยวแต่มันจะกระโดดเขี้ยวที่กระแสไฟวิ่งไปง่ายที่สุด นั้นการมีหลายเขี้ยว แล้วถ้าเพื่อนๆซื้อไปเพื่อนคิดว่ามันจุดไฟทุกเขี้ยวแล้วได้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์จากการจุดระเบิดหลายเขี้ยวมันอันนี้มันผิดวัตถุประสงค์นะครับการที่มีหลายเขี้ยวเนี่ย มันเป็นแบบนี้เวลาเรามีเขี้ยวเดียวเนี่ยไฟจุดเขี้ยวเดียวเนี่ยมันก็ตอนจุดระเบิดมันก็มีเขม่ามีอะไรแกะบ้างมีแตะบ้างและมีบางจังหวะที่ บางทีมันไฟมันวิ่งไม่ดีจุดระเบิดก็อาจจะผิดพลาดได้ผิดพลาดไปถึง สมมุติจุดใน100ครั้งเนี่ยอาจจะจุดติด แค่97ครั้งอาจจะมี3ครั้งที่จุดผิดพลาดอะไรพวกนี้ฮะดังนั้นพอเราใช้หัวเทียนหลายๆเขี้ยวเนี่ย มันก็กระโดดไปเขี้ยวไหนก็ได้ดังนั้นพอมันก็วิ่งไปจุดที่ง่ายสุดมันทำให้ ไฟ กระแสไฟจากหัวเทียนเนี่ยวิ่งไปเขี้ยวลบเนี่ยหรือเขี้ยวนอกเนี่ย ง่ายขึ้นก็คือเวลาไฟวิ่งมาปุ๊บเกิดเขี้ยวนี้ไม่สะดวกไม่สกปรกก็จะวิ่งไปเขี้ยวที่ง่ายสุดก็วิ่งหมุนไปหมุนมาตามสภาวะนั้นๆครับมันจะวิ่งไปในจุดที่ ไฟวิ่งง่ายที่สุดมันก็ จะเป็นการ ลดค่า จุดระเบิดผิดพลาดหรือ misfire ก็คือจากเดิมสมมุติ จุด100ครั้งผิดพลาดสัก3ครั้งอันนี้อาจจะเหลือ100ครั้งผิดพลาดสัก2ครั้งอะไรเงี้ยมันก็ค่า misfire ลดลงนะหรืออาจจะผิดพลาดน้อยกว่านั้นอันนี้ผมไม่มีตัวเลขครับแต่จริงๆแล้ว มันก็มีหลายที่เราจะเลือกเป็นหลายเขี้ยวหรือจะเป็นเขี้ยวเดียวหรือเป็น หัวเทียนอิริเดียมอะไรเงี้ยผมอยากให้เน้นไปที่ วัสดุมากกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วหัวเทียนจุดดีไม่ดีเนี่ยค่า misfire น้อยๆผมเชื่อว่าอันนี้ความเชื่อผมเองนะวัสดุที่ดีกว่ามันต้องดีกว่าอย่างเช่น ถ้าเราเอาหัวเทียนธรรมดาหัวละ100เทียบกับอิริเดียมเขี้ยวเดียวเหมือนกันอิริเดียมก็จะ รู้สึกจุดดีกว่าลื่นกว่าแต่มันไม่ได้แรงฟ้ากระเหวนะมันก็ดีกันแต่สิ่งที่ต่างก็คือมันได้เรื่องความทนทีนี้ถ้าสมมติเรามี หัวเทียน1เขี้ยวเกรด100 กว่าบาทกับหัวเทียน2เขี้ยว วัสดุเดียวกันเลย มันก็น่าจะพอๆกันครับมันก็พอๆกันถือว่าไอ้หลายเขี้ยวมันได้เปรียบเรื่องเนี่ยครับไฟมันจะวิ่งจุดที่ง่ายมันมีทางเลือกให้ไฟฟ้ามันวิ่งง่ายกว่ามันก็จะดีกว่าติดหนึ่ง แต่สุดท้าย เรื่องอายุการใช้งานเรื่องอะไรมันอยู่ที่วัสดุอยู่ดีเพราะนั้น ก็เป็นคำตอบให้เพื่อนครับหัวเทียนกี่เขี้ยวก็แล้วแต่ กี่เขี้ยวแล้วแต่ครับมันก็เป็นการ ให้ประสิทธิภาพในการจุดดีขึ้นแต่มันไม่ได้จุด พร้อมกันหลายๆเขี้ยวมันก็จุดทีละเขี้ยวเหมือนกันนั้นถ้าเกิด อยู่ที่งบประมาณครับถามว่ามีหลายเขี้ยวดีกว่าไหมถ้าวัสดุเดียวกันเกรดดีเหมือนกันหลายเขี้ยว จุดระเบิดจะ ผิดพลาดน้อยกว่า แต่ผมไม่รู้ว่าพอไปใส่เครื่องยนต์แล้วมันจะดีกว่าหรือแย่ลงนะแต่ว่าโดยหลักแล้วมันจุดผิดพลาดน้อยกว่านั้น ถ้าเราเลือกได้เราก็ลองงบประมาณมาชั่งถ้าสมมุติว่าหัวเทียนทั่วไปเขี้ยวละ100อายุ 10,000 โล10,000 โลเนี่ยที่เขาแนะนำ10,000 โล 15,000 โลบางคนบอกใช้ 30,000 โลไม่เป็นไรมันก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าค่าความผิดพลาดมันจะเยอะขึ้นตามวัสดุที่มันเสื่อมแต่ถ้าใช้หัวเทียนเกรดดีขึ้นมาหน่อยหัว 300 400 500 เป็นอิริเดียมมันก็จะ โรงงานหัวเทียนเคลมไว้ที่ 50,000 โล 80,000 โล 100,000 โลมันก็จะได้ประมาณเพียงแต่ว่าเราต้องถอดมาทำความสะอาดบ้างแต่ผมใช้ก็เคี่ยวไม่สุดในระดับ 80,000 โล ทุกอย่างปกติหมดมีเขม่าเกาะบ้างก็นานๆแกะมาทีนึงก็ใช้งานได้ แสนโลอันนี้ลองเองด้วยตัวเองแต่ว่าหัวเทียนหลายเขี้ยวยังไม่เคยลองแต่ว่ามีเพื่อนๆใช้น้องๆใช้บ้างก็เขาใส่ ระยะสั้น ก็รู้สึกดีครับแต่ว่า มันเทียบกันยากเพราะหัวเทียนหลายเขี้ยวเนี่ยราคามันก็จะสูง ถ้าเทียบกับหัวเทียนธรรมดาหรือหัวเทียนอิริเดียมที่เราใช้กันอยู่ 300-400 บาทเนี่ยหลายๆเขี้ยว ราคามันสูงเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เอามาขายบ้านเราหัวเทียนหลายเขี้ยวเนี่ย มันไม่มีเกรดต่ำมันมีเกรดที่วัสดุที่ค่อนข้างดีขึ้นไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะราคาตึงหน่อยผมวันนี้ผมไม่ชัวร์ราคาแล้วก็ต้องมาหากันดูแต่ว่ามันก็จะราคาตึงหน่อยเพราะฉะนั้นลองเทียบวัสดุกันดูครับว่ากับราคามันเหมาะสมไหมกับงบประมาณของคุณว่าเป็นยังไงครับนั้นหัวเทียนจะเขี้ยวเดียวจะกี่เขี้ยวก็ จุดระเบิดทีละเขี้ยวแต่หลายเขี้ยวโอกาสพลาดน้อยกว่าแต่ถ้าเรามีหัวเทียนเขี้ยวเดียวแต่เป็นวัสดุที่ดีมากๆ ที่ดีหน่อย มันก็ อาจจะได้ค่าใกล้เคียงกับหัวเทียนหลายเขี้ยวที่วัสดุรองลงมาประมาณนี้ครับมันก็อยู่ที่เงินอยู่ที่ความชอบเพื่อนๆเลยก็ไปลองกันได้แล้วก็มาอัปเดตด้วยว่าใส่แล้วเป็นยังไงอ้อมีอีกอย่างหนึ่งหัวเทียนไม่มีเขี้ยวยิ่งหัวเทียนไม่มีเขี้ยวมันก็คือ เหมือนทำหัวเทียนหลายเขี้ยวไปเนื้อจากการเป็นเขี้ยวมาลองเนี่ย เขาไม่มีเขี้ยวเลยแล้วเขาเอาระยะของ ให้ตัวไอตัวเกลียวอะให้ใกล้แกนไปเลยมันก็สามารถจุดได้ทุกที่เลยครับมันไม่ต้องใช้เขี้ยวมาล่อ ไฟก็จะวิ่งในทุกที่เลยอันนี้ก็อีกแนวคิดหนึ่งก็ใช้ได้ครับก็ถ้าวัสดุดีก็ใช้ดีเหมือนกัน ก็เลือกตามงบประมาณแหละเพราะมันแพงพวกนี้ราคาหัวเทียนแปลกครับแล้วก็ถามว่าถ้าเราไล่รถจนสุดเราเปลี่ยนหัวเทียนแล้วรถเราดีขึ้นนิดนึงมันก็คุ้มครับแต่ว่าถ้าเราใช้งานทุกวันเนี่ยใช้งานทั่วไปเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนหัวเทียนเพื่อต้องการความแรงที่มากขึ้นแบบฟ้ากระเหวนี้ อันนี้คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่คนครับ คุ้มไม่คุ้มอยู่คนเพราะว่าอย่างบางหัวเทียนแบบไร้เขี้ยวอาจจะหัวละพันกว่า แบบไม่มีเขี้ยวอาจจะหัวละพันแต่ว่าใส่แล้วมันได้ติดหนึ่งกับเราเปลี่ยนแคมแต่ง600-700แคมแต่งแบบรถบ้านทั่วไปนะแคมเวฟอะไรเงี้ย600-700 800เนี่ยหรือ1,000เท่ากันเนี่ย แคมแรงกว่าเยอะ ก็แล้วแต่มุมมองเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราไล่มาจนสุดแล้วเนี่ยอย่างรถแข่งอะไรเนี่ย ทุกเม็ดมีความหมายอีกนิดนึงก็มีความหมายครับแต่รถบ้านก็ต้องคำนวณเรื่องเงินเรื่องอะไรกันดูนะครับว่าโอเคไหมวันนี้ก็ประมาณนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆข้อมูลไม่ได้มีมาก เอาแบบย่อยง่ายๆว่าแบบไหนดีไม่ดีแล้วก็ แต่ละใครเหมาะกับแบบไหนใครมีงบก็ลองกันดูนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ